มิซอลซีล ที วี
น้องซอน ใช่ ตอนนี้นะเราอยู่ที่ตลาดน้ำเพชรบุรีนะคะ เรามาดูศิลปะข้างกำแพงกัน นี่ดูดิอุ้ยมันเหมือนมากเลย เนี่ยน้องซอนรู้ไหมว่าน้องซอนอยากวาดรูปเก่งๆอ่ะเขาก็ฝึกวาดแบบนี้ได้เหมือนกันนะ นี่เขาวาดประตูด้วยนะ อันนี้คือเหมือนมาก เหมือนเหมือนไอ้นี่จริงๆเลยอ่ะ เหมือนหินจริงๆเลยไม่ใช่นะทุกคน มันเป็นภาพวาด เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูให้หมดเลยนะว่ามีอะไรมั่งนะ ฮโมจะไปไหนเนี่ย เอาระวังแมวนะ ระวังแมวนะ เห็นแมวไหม
จะไป The Black Room
จะไป black room เหรอ เอาจิ้มตาแมวแมวตาบอดแล้วคราวนี้ <laughs> อ่ะเปิดเปิดเปิด เปิดสิ
ผมบอกบอกต้องใช้กุญแจ
เปิดไหม เปิดได้ไหม จะไปไหนไป black room เหรอ โอ้ยมีซองด้วยอ่ะ เฮ้ย มีใครอยู่ในนั้นนะขอดูหน่อย เฮ้ย มีใครอยู่ไหม โอ้ย มันเล็กจังหอหมกเห็นเปล่า หายใคร
เป็นห้อง The Back Room
มีห้อง The Black Room อยู่ในนั้นเหรอ ซ่อนมี The Black Room อยู่ในนั้นด้วย
แต่เป็นเลเวลหก
เลเวลหกด้วย
มากเลเวลหกอ่ะ
โอ้ มันมืดมากเลย เลเวลหก โอ้ เอาส่องเข้าไม่ได้กุญแจแล้ว เอาไปดูดิ ไปดูตรงนั้น ตรงนั้นมี black black room อีกไหมไปดูสิ
น้องหมุนกลิ่นแมงสาบ
ได้กินแมงสาบ อี เหมือนแม่เลยไปเร็ว หนีกันดีฟ่า
อืมกลิ่นแมงสาบ
เหม็นเหม็นเหม็น มันเป็นตลาดลูก นะคะ เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วนะ เมื่อกี้อ่ะ ภาพเนี้ย คุณแม่เจอ เหมือนเขาวาดแมวกับหมาจริงๆเลยอ่ะ ดูดิ เห็นไหม เนี่ย เออ เหมือนเลยอ่ะ ดูดิ แล้วก็มีภาพอื่นอีกนะ อย่าให้ดู ระวังรถพี่ซีโอ้โหพี่ซีเกือบโดนรถชนไปแล้ว ไปค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ นี่มีคนมาถ่ายรูปเต็มเลยนะ นี่ เดี๋ยวมีอีกนะ สวยจังเลย นี่ทุกคนเป็นแผนที่นะคะ ว่าที่เพชรบุรีมีอะไรบ้างดูเยอะเลย เขาวาดเก่งมากเลยอ่ะ น้องซอนน้องซอนไปวาดอย่างนี้ให้คุณแม่ได้ไหมอุ้ยมีน้องเหมียว น้องเหมียวนั่งกวัก น้องเหมียวนั่งกวัก น่ารัก มีอะไรอีกนะ โอ้ ไปดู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  นี่เหมือนรูปคนจริงเลยอ่ะ ดูดิ หน้าเขาเหมือนรูปคนจริงๆเลย นี่สวยมากเลยนะ ไหน อ้าว เจ้าน้องหมาจมน้ำซะแล้ว ใช่ป่ะ <laughs>
ทำเหมือนไม่รักเลย
เออ นี่ดู อันนี้ก็สวย ดูสิ สวยจริงๆ อุ้ย อันนี้ประตูสีรุ้งด้วยมิซอน น่ารักจังเลย เนี่ยภาพเนี้ย คือแม่งงมาก ดูนะทุกคน มันเป็นภาพที่อากระรอกข้างบนนกพิราบไก่แมวส้มแมวบาลู แมวส้มแล้วมีน้องหมาเต็มไปหมดเลยอันนี้มันอุ๊ย เขาวาดเหมือนจริงๆเลยนะ อ่าอุ้ย น่ารัก เฮ้ยดูดิ ตอนระวังรถนะ ไปหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วยัง ชอบไหมคะชอบมาถ่ายชอบมาที่นี่ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ มันร้อนเหรอ
ใช่
อ๋อเพราะว่าเราไป
ขาหักด้วย
เราไปถ้ำมาไง
ช้าด้วย ช้าเพราะแม่ถ่ายรูป
ใช่เพราะคุณแม่ชอบนี่นามันเป็นเมืองเก่า มันเป็นเมืองเก่า โอเคงั้นบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย